อยากรู้ไหมว่าคนที่เพิ่งเลิกกับคุณไปเนี่ยเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าให้ดูที่สามอย่างนี้ครับ ข้อหนึ่งเขาพยายามทำให้คุณอิจฉานะอย่างเช่นการโพสต์ชีวิตดีๆไลฟ์สไตล์ดีๆมีความสุขยิ้มกับตัวเองยิ้มกับกล้องยิ้มกับเพื่อนฝูง ทำให้รู้สึกว่า happy ฉันเดินหน้าแล้วฉัน move on แล้วนะการที่พยายามโพสต์รัวๆอย่างเงี้ยบางทีหลังกล้องเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบนั้นก็ได้ใจเขาต้องการจะลบภาพเดิมๆต้องการจะบอกตัวเองบอกโลกและบอกคุณว่าไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้มันแปลว่าลึกๆแล้วเขายังต้องการคุณอยู่ข้อสองเขาไปคบคนใหม่ที่มีลักษณะบางอย่างคล้ายคุณเช่นทรงผมหน้าตารูปร่าง นะหรืออาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาหรืออะไรบางอย่างที่มีลักษณะบุคลิกคล้ายๆคุณน่ะ มันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า บางอย่างในตัวคุณเนี่ยมันยังมีส่วนดีที่เขายังชื่นชอบอยู่แต่มันมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เนี่ยแหละที่ทำให้คุณกับเขาไม่สามารถลงรอยกันแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขายังคิดถึงคุณเขาถึงได้ไปดึงดูดคนที่มีลักษณะบางอย่างคล้ายๆคุณเข้ามาเป็นคู่ชีวิตครับ ข้อสามนะเขามักจะไปเที่ยวกับคนใหม่เนี่ยหรือเพื่อนฝูงในที่เดิมๆที่เขาเคยพาคุณไป มันแปลว่าลึกๆในจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยเขายังมีความผูกพันและโหยหาความทรงจำเก่าๆแต่เขาไม่สามารถจะเอื้อนเอ่ยมันออกมาได้ตรงๆนั่นแหละครับมันเป็นการบ่งบอกว่าลึกๆเนี่ยเขาก็เสียดายนะครับที่แบบได้เลิกกับคุณไปหรือว่าคุณได้เลิกกับเขาไปเนี่ยเขายังโหยหาคุณอยู่แต่มันอาจจะเป็นอดีต เป็นความทรงจำเป็นบทเรียนที่ดีหรืออาจจะย้อนกลับมาได้นะครับถ้าไม่แน่ใจว่าความรักครั้งนี้มันควรจะไปต่อหรือมันจะหยุดแค่นี้แนะนำทักโค้ชได้เลยนะครับผม